ที่นี่เมืองไทย
แวมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดแคปซูล
ใช้แล้วได้ผล
สุขภาพแข็งแรงอย่างอื่นก็ดีไปด้วย
นึกว่าหมดหวังซะแล้ว
รับประทานง่ายเพียงวันละหนึ่งแคปซูล แวมหนึ่งกล่องมีสิบแคปซูล โทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แวม
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดแคปซูล ราคาพิเศษสำหรับผู้ที่เคยใช้ และผู้ที่ต้องการทดลองใช้
โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า
Health Plus Channel ร่วมกับมูลนิธิน้ำใจไทย ขอเป็นสื่อกลางส่งกำลังใจ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ในโครงการ Health Plus ร่วมใจต้านภัยน้ำท่วม ร่วมสมทบเงินบริจาคได้ตั้งแต่บัดนี้ ที่มูลนิธิน้ำใจไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขา ไอ ที Square บัญชีออมทรัพย์เลขที่ สอง ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เจ็ด สอง ห้า แปด ศูนย์ หรือบริจาคเป็นสิ่งของได้ที่อาคาร โอ ซี เอ็ม ซอยสยามสามัคคี ถนนวิภาวดีรังสิต กรุงเทพ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ศูนย์ หก หก สอง สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สอง สาม และ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ ห้า ถึง เจ็ด
ที่นี่เมืองไทย ของคนไทย ที่นี่เมืองไทย ประทับใจให้จดจำ ที่นี่เมืองไทย
มาเลย
นี่แหละครับ อุปกรณ์ที่เราเห็นกันอยู่ตั้งแต่เริ่มต้นรายการของเรานะครับ เป็นผลงานความคิดจากภาควิชาเทคโนโลยีชนบทคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
ค่ะ
ที่เห็นอยู่ตอนนี้คือแผงโซลาร์เซลล์ คือเศษเล็กๆนะครับชิ้นเล็กๆที่เขาไม่ใช้
ที่มันเสียแล้วอ๋อ
ที่เขาตัดทิ้ง
เขาอาจจะแบบมีรอยแตกรอยบิ่นอะไรก็เอาเก็บมาใช้ได้
เออ นำมาดัดแปลงต่อขั้วระบบไฟฟ้านะครับ แผงวงจรง่ายๆ ไม่มีเทคโนโลยีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วมันก็ถูกพัฒนามากลายเป็นเนี่ยนะฮะ ไฟฉาย
ค่ะ
แบบพกพากระติ้วริ้ว
อันนี้น่ารักมากอ่ะ
นี่
ใส่กระเป๋าไว้ได้ตลอดเลย นะ
เนี่ยฮะ พอหมดก็ชาร์จเพิ่มนะครับ
อ้อ
เท่าที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือน่าจะมีหลอด แอล อี ดี
ค่ะ
มีแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือ
ค่ะ
สายไฟแล้วก็สวิตช์ควบคุม
แค่นี้เอง เออ
แค่นี้เอง
นอกจากนั้นก็ยังสามารถชาร์จเก็บไว้แล้วก็มาใช้กับกระบอกไฟฉายปกติได้
อืม
โดยที่ถ่านไฟอ่ะมันคงจะหายากแล้วล่ะถ่านไฟฉาย แต่ว่าเนี่ยถ่านโทรศัพท์มือถือแบบนี้เอามาดัดแปลงใช้ได้แบบนี้อ่าเป็นไอเดียที่เก๋ยามน้ำท่วมถ้าเราติดอยู่ในบ้านอ่ะ
นี่หรืออย่างนี้
มันไม่รู้จะไปซื้อถ่านไฟฉายที่ไหน
ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับแผงโซลาร์เซลล์เล็กๆนะครับ ง่ายๆแล้วก็นำมาประกอบเข้าไป
เออ เออ
อ่า
แล้วก็เอาไปเก็บเป็นชาร์จเชิร์จใส่ไฟอะไรยังไงก็ได้ใช่ไหม
ใช่นะฮะ
อ่า
ต้องบอกว่าเป็นแนวความคิดนะครับของ
ภาควิชาเทคโนโลยีชนบทนะคะคณะวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีนะคะมจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั่นเอง
ซึ่งวันนี้เขาจะนำความคิดแล้วก็เรื่องราวของเทคโนโลยีอันนี้เนี่ยมาฝากคุณผู้ชมนะครับจาก วี ที อาร์ ที่เราได้ไปถ่ายทำกันมาไว้นะครับแล้วก็
ค่ะไปดูดีกว่าว่าขั้นตอนแล้วก็วิธีทำเป็นยังไงนะคะติดตามค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ภาควิชาเทคโนโลยีชนบทนะครับ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะมหาวิทยาลัย ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ ทราบมาว่าที่นี่นะครับทำแสงสว่างจากโซลาร์เซลล์นะครับ เนื่องจากตอนนี้น้ำท่วมนะครับ มีไฟดับกันเยอะอะไรกันเยอะนี่ครับ มาดูนะครับว่าที่นี่เขาทำแสงสว่างจากโซลาร์เซลล์กันยังไงครับ สวัสดีครับ ท่านอาจารย์ธนิตนะครับ อยากจะให้แนะนำกับทางเราสักหน่อยนะครับว่าเเป็นมาเป็นไปยังไงครับ ถึงมาได้ทำโซลาร์เซลล์เป็นแสงสว่างนี่ไงครับ
อ่าครับผมอ่าที่จริงแล้วเรามีเครือข่ายที่ทำงานด้านพลังงานทดแทนกันอยู่นะครับแล้วก็ปกติเราก็ทำงานกับกับแล้วก็จัดอบรมให้กับชาวบ้านนะครับในเรื่องของการใช้ประโยชน์จากเซลล์แสงอาทิตย์นะครับในการสูบน้ำนะครับหรือว่าจะทำแสงสว่างนะครับ
ครับ ครับครับ
ต่างๆเนี่ยก็คือในยามปกติเราทำอ่าร่วมกับชาวบ้านนะครับในพื้นที่อยู่แล้วนะครับทีนี้ว่าในภาวะการปัจจุบันนี้นะครับหลายพื้นที่นะครับประสบกับปัญหาน้ำท่วมนะครับนี่ก็ว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยก็จะถูกตัดน้ำตัดไฟนะครับนั้นชาวบ้านเองไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับในหลายพื้นที่เนี่ยก็อยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลมากนะครับลำบากมากนะครับก็เลยว่า
อืม ครับ อืมครับครับ โอ้ลำบากครับ
ก็เลยคุยกันกับทีมงานนะครับร่วมกันว่าเราน่าจะลองทำนะครับชุดที่เป็นไฟฉายนะครับสำหรับ
แสงสว่าง
แสงสว่างนะครับจากโซลาร์เซลล์แล้วก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะครับเพราะว่า
ครับ อืม
ถ้าโดนตัดน้ำตัดตัดไฟไปแล้วเนี่ย ไม่สามารถที่จะชาร์จโทรศัพท์มือถือได้นะครับก็เลยมีเกิดแนวคิดตรงนี้ขึ้นมา
แล้วแล้วไฟแสงสว่างหรือว่าไฟฉายจากไฟฉายใช่ไหมฮะไฟฉายจากโซลาร์เซลล์นี่ดีดีกว่าไฟฉายทั่วไปยังไงครับ
ครับผม อ๋อก็คือว่าถ้าเป็นถ่านไฟฉายทั่วไปเนี่ยเดี๋ยวใช้ปุ๊บแบตหมดก็ไม่รู้จะไปเอาแบตที่ไหนนะครับเพราะว่าติดต่อทางอื่นไม่ได้แต่ว่า
อ๋อ มัน ครับครับ
เรามีโซลาร์เซลล์เนี่ยครับที่แตกๆเนี่ยเราสามารถมาประยุกต์นะครับสามารถที่จะ
อื ม
ชาร์จเข้ากับเข้าในแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือแล้วก็สามารถให้แสงสว่างได้นะครับเพราะฉะนั้นเราใช้งานหมดเราเติมเติมไฟได้นะครับถ้ามีแดด
เอาไปเอาไปเอาไปตากแดด
ครับ ใช่ครับ
เออมันมีหลายท่านครับผมเองก็ยังไม่ค่อยรู้จักด้วยซ้ำไปมันเป็นไงครับโซลาร์เซลล์พาพาไปดูหน้าตามหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้เลยครับแล้วก็เชิญทางนี้เลยครับ
ครับ นี่นี่ใช่ไหมครับอาจารย์ที่เรียกว่าแผ่นโซลาร์เซลล์
ครับผม นี่ก็คือเป็นแผ่นเซลล์แสงอาทิตย์นะครับหรือแผ่นโซลาร์เซลล์นะอันนี้เป็นแบบฟิล์มบางนะครับเป็นแบบฟิล์มบางซึ่งปกติแผ่นนะครับเต็มๆขนาดใหญ่เนี่ยก็กว้างประมาณหกสิบเซนนะครับยาวหนึ่งร้อยยี่สิบนะโดยประมาณนะครับแล้วแต่บริษัทแล้วนี้ ตัวที่เรามาทำเนี่ยนะครับก็จะเป็นเซลล์ที่มันเสียหายชำรุดนะครับไม่สามารถใช้งานได้ในแบบปกติแล้วนะครับเดี๋ยวผมดูตัวอย่างตรงนี้
อ๋อหมาย
ครับอันนี้ก็จะเป็นแผ่นที่ที่เราตัดลงมาแล้วนะครับจากแผ่นใหญ่นะครับเราก็จะตัดก็ดูสภาพด้วยนะครับว่าตรงไหนใช้งานได้ใช้ไม่ได้นะครับเราก็จะเลือกดูนะครับบริเวณที่สามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็ตัดตามขนาดที่เราต้องการนะครับแล้วก็ซอยเป็นแผ่นเล็กๆนะครับเป็นแผ่นเล็กๆเพื่อที่จะ ส่งขึ้นมานะครับต่อวงจรนะครับ เดี๋ยวผมดูให้ดูตัวอย่างครับนะครับจากแผ่นที่แผ่นใหญ่นะครับเราก็ตัดได้ขนาดตามต้องการแล้วก็เราต้องทำการนะครับเจียกระจกส่วนที่เราจะต่อขั้วออกนะครับเพื่อที่จะสามารถต่อขั้วนะครับเดินวงจรได้นะครับปกติแล้วเนี่ย การตัดกระจกอะไรเนี่ยเราก็ตัดกันอยู่ข้างล่างนะครับชั้นหนึ่งก็จะมันจะมีตัวคล้ายๆเป็นซิลิโคนนะเป็นกาวนะปิดอยู่ก่อนนะครับแล้วก็ส่งขึ้นมาชั้นสามนะครับเพื่อที่จะ ทำดำเนินงานในขั้นต่อไปนะครับผม ครับผมในส่วนของการทำงานขั้นต่อไปก็คือเราจะทำการลอกนะครับซิลิโคนออกแล้วก็เดินนะครับเดินวงจรนะครับโดยใช้ฟอยล์อลูมิเนียมนะครับที่ใช้แปะก้นหม้อนะครับแปะหลังคานะครับมาทำเป็นสายไฟนะครับแล้วก็แปะทาบลงไปนะครับใช้กาวมันแปะทาบไว้แล้วก็ต่อนะครับต่อสายไฟออกมานะครับต่อเข้ากับเสานะครับเพื่อที่จะต่อสายไฟนะครับเพราะตรงนี้เนี่ยมันไม่สามารถเชื่อมบัตรกรีได้นะครับแล้วก็ติดตั้งนะครับหลอดไฟสวิตช์นะครับแบตเตอรี่นะครับแล้วก็เดินนะครับเดินวงจรนะครับ ครับนะครับก็นะครับเราก็ทำการเดินวงจรนะครับต่อสายไฟให้เรียบร้อยนะครับถึงขั้วบวกเนี่ยเราก็ติดตั้งไดโอดตัวหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันกระแสย้อนกลับนะครับเวลาที่ไม่ได้ชาร์จนะครับแล้วก็
อืมมีระบบปลอดภัยด้วยครับ
ครับผมแล้วก็แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เองเนี่ยก็เป็นแบตเตอรี่มือถือเก่านะครับที่ไม่สามารถใช้งานได้
อ๋อแบตเตอรี่มือถือเก่าถึงว่า <laughs> ผมก็ดูว่ามันดำๆด่างๆชกลยังยังยังสามารถใช้งานได้เลยครับอาจารย์ดูหน้าตามาแล้ว
ครับที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่สามารถใช้งานกับโทรศัพท์ได้นะครับแต่ว่ากับหลอด แอล อี ดี นะครับมันกินไฟน้อยมากนะครับมันสามารถที่จะจ่ายไฟให้กับหลอด แอล อี ดี ได้นะครับผ่านสวิตช์มีสวิตช์ตัวหนึ่ง
โอ้ สว่างมากเลยครับ
ครับผม
นะฮะ สามารถจะใช้ตอนกลางคืนได้ใช้ใช้ได้นานไหมครับถ้ากดอย่างนี้ไหม
ครับถ้าเปิดไว้นะครับก็วันสองวันไม่มีปัญหานะครับถ้าเกิดเราชาร์จวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถใช้งานได้ตลอดคืนนะครับไม่ต้องกังวลเลย
ครับเออนอกจาก ส่องเป็นไฟฉายได้แล้วเห็นว่ายังชาร์จมือถือได้ไหนอาจารย์ลองลองเล่าให้ฟังสิครับมันมันพิเศษยังไงอีกอันนึงครับ
ครับผมนะครับเราการชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือนะครับก็เพียงแต่ว่าเราเราก็จะทำสายนะครับที่จะต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือก็มีหลายหัวนะครับหลายรุ่นแล้วก็มีมีหลายหัวเหมือนกันนะครับเตรียมไว้นะครับก็ เสียบเข้ากับโทรศัพท์โดยตรงเลยนะครับตอนชาร์จนะครับ
ครับ
ครับผม
โอ้สว่างแล้วครับ
แล้วก็
ครับ อ่าชาร์จชาร์จแล้วครับชาร์จแล้ว
ครับ
อ่ามีมีมี นะครับครับสัญญาณชาร์จขึ้นแล้วครับ ใช้ได้ครับ
ตอนตอนเราชาร์จเราก็เอาแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับตากแดดไว้นะครับแล้วก็ดึง
ครับอ๋อเอาแผ่นเอาแผ่นนี้วางไว้กับแดด
ครับผมเพราะว่าจะชาร์จจากแผ่นเข้าโทรศัพท์นะครับแผ่นเข้าโทรศัพท์เราก็เอาแผ่นตากแดดไว้แล้วโทรศัพท์เอาเก็บเข้าร่มนิดนึงหรือหาอะไรบังนะครับใช่ครับผม
อ๋อครับครับ ครับ แล้วก็อ๋อเอาสายยาวอะไรบังอ๋อครับครับครับ
ก็ได้เฉพาะกลางวันนะครับถ้าเกิดว่าจะชาร์จโทรศัพท์
เอาเอาเวลาชาร์จนี่ใช้เวลานานไหมครับ
โดยปกตินะครับเราชาร์จหนึ่งแดดก็มีแสงพอที่จะ ให้พลังงานที่จะสามารถโทรได้ติดต่อสื่อสารได้แล้วไม่ต้องกังวลนะอาจจะไม่เต็มแต่ว่าเราสามารถที่จะติดต่อได้นะครับ
อ๋อครับครับครับโอ้ ครับครับในในยามจำเป็นนี่โทรได้ก็ใช้ได้ละ
ครับผมครับผม
ครับครับ แล้ว ไฟฉายโซลาร์เซลล์ของเราเนี่ยครับผลิตได้ได้เยอะไหมครับต่อวันหนึ่งแต่ตอนนี้ตอนนี้ได้เยอะยังครับ
ครับผมตอนนี้ก็ได้ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ชิ้นนะโดยประมาณนะครับก็ จริงๆการผลิตนะว่าผลิตได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยจริงๆขึ้นอยู่กับ อาสาสมัครที่เข้ามาร่วมทำงานกับเราตรงนี้นะครับทีนี้ในส่วนของวัสดุอุปกรณ์เนี่ยเราสามารถนะครับทำได้ถึงหมื่นชิ้นนะครับแต่นี้ว่าถ้าเกิดมีอาสาสมัครมาเยอะนะครับก็ทำให้เราสามารถทำงานได้นะครับเร็วโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้าอาสาสมัคร มาประมาณสามสิบคนนะครับเราก็สามารถทำงานได้ประมาณร้อยชิ้นได้นะครับต่อวัน
ก็ยังมีการฝากถามมาว่าเอ๊ะถ้าไม่มีความรู้ทางด้านช่างทางอะไรเนี่ยมาสามารถมาช่วยได้ไหมครับตรงนี้
อ๋อได้เลยครับเพราะว่าหลายๆท่านที่เข้ามาทำงานกับเราตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีความรู้ด้านช่างนะครับก็มาเรียนรู้ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะใช้ไขควงนะครับทำงานได้นะครับตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นงานที่ยุ่งยากอะไรนะครับมีที่เข้ามาทำงานกับเราเนี่ยก็ตั้งแต่เด็กมัธยมอะไรอย่างนี้นะครับหรือจนกระทั่ง
อืม ครับ
อายุหกสิบ เป็นฐานช่าง
มาด้วยใจเลยจริงๆอ๋อครับ
ใช่ครับ
ครับทราบว่ามีสิ่งประดิษฐ์อื่นๆด้วยใช่ไหมครับเพราะว่าเห็นเห็นจากเจ้าพวกนี้เห็นว่ามีผู้บริจาคมานะครับแล้วก็สามารถเอามาประยุกต์เพื่อให้ใช้ได้ใหม่เนี่ยอาจารย์ลองแนะนำสิครับว่ามันมีอะไรกันบ้างครับ
ครับก็จะมีชุดถ้าชุดไฟฉายเหมือนเดิมนะครับเราสามารถที่จะใช้หลอดนะครับ High Power นะครับเพื่อที่ให้แสงสว่างได้ได้มากนะครับอันนี้
โอ้ โห ครับครับ
เราก็สามารถที่จะใช้ชุดเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนนะครับหลอดชนิดหลอดใหม่ที่ให้กำลัง ส่องสว่างที่สูงนะครับ
โอ้อย่างนี้ให้สว่างได้ทั้งเรือนเลย
ครับแล้วก็อันนี้อาจจะเป็นจุดที่เป็นชุมชนนะครับเราก็สามารถที่จะใช้แสงสว่างตรงนี้
อ๋อหมายถึงว่าให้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 ในพื้นที่ได้เลยใช่ไหมครับ
ครับผมเป็นจุดที่เป็นศูนย์รวมนะครับที่ต้องใช้ความใช้แสงสว่างเยอะนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับยัง ครับนอกจากนี้ก็ยังมีไฟฉายนะครับ ครับนอกจากนี้ก็ยังมีเช่นไฟฉายนะครับไฟฉายที่เขาทิ้งแล้วนะครับหรือว่าแบตเตอรี่มันเสียหรือวงจรมันเสียนะครับเราก็เอามาประยุกต์นะครับใช้เป็นเปลี่ยนนะครับเป็นแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือมัน
ครับ อ๋อแบตเตอรี่มือถือเก่าอีกเหมือนกัน
ใช่ครับแล้วก็เปลี่ยนใส่หลอด
อ๋อครับ
แอล อีดี เหมือนเดิมนะครับเราก็
โอ้ใช้กันได้ด้วยอ๋อเปลี่ยนหลอด
ครับผมเราก็สามารถใช้ งานเป็นไฟฉายได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็แบตหมดเราก็ไปเสียบกับแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับชาร์จแบต
ครับ อ๋อเจ้าเจ้าแผ่นแผ่นนี้นะครับที่ที่ทำให้ไว้อ๋อครับครับครับโอ้ดีมากเลย
ครับเหมือนเดิมใช่ใช่นะครับใช้ประโยชน์ได้ก็มีหลายรุ่นนะครับแล้วแต่ว่าที่เขาบริจาคมาให้เนี่ยมีอะไรบ้างนะนี่ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็สามารถจะทำงานนะครับเป็น
ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกัน ครับ อืม
ไฟฉายที่สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ
เอ๊ะแล้วแล้ว แล้วเจ้าตัวเล็กๆที่ต่อกระถางนั่นเลยแหละครับ
อ๋อก็เป็นนะครับไฟฉายเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้นี่ขนาดพกพานะครับตัวเล็กๆเบานะครับก็คือเราเราจะชาร์จนะครับจะชาร์จ ไฟไว้นะครับ ชาร์จที่แผ่นแล้วก็สามารถพกพาไปไม่ต้องพกแผ่นไปนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูตัว
อืมครับครับ
หนึ่งนะครับ
ตัวนี้ได้ไหมครับ
อ่าตัวนี้ก็ได้นะครับขนาดเล็กๆนะครับก็ใช้เป็นไฟฉายได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เบามือด้วยนะครับเรา
โอ้ สว่างเหมือนกันเลย ครับครับ
เราชาร์จไว้นะครับครับเสร็จแล้วเราก็
ใส่กระเป๋าเสื้อได้
ใช้งานนะครับนะก็เป็นแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์บนนี้เลยนะครับนี่ก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่
อ่าครับ อืม
ทีมงานเราก็ คิดค้นทำกันขึ้นมาประยุกต์ขึ้นมานะครับ
ประยุกต์กันโอ้เจ๋งมากเลยครับ
นอกจากนี้นะครับก็จะมีนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับก็หลักการเดียวกันนะครับ
อ๋อยัง ยังใช้ไฟสองร้อยยี่สิบได้ด้วย
แต่ว่า ครับผมสามารถที่จะเสียบไฟบ้านได้นะครับเราก็
อืม
เปลี่ยนหัวอันนี้อันนี้ตัวนี้มีแบตเตอรี่อยู่นะครับเราสามารถที่ใช้
ปลดมา ครับ
แบตเตอรี่เสียบนะครับแล้วก็ตอนชาร์จเราก็ สามารถที่ไปชาร์จกับแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับที่เราต่อหัว ยู เอส บี ไว้นะครับหรือว่าต่อเข้ากับ
ครับ
ปลั๊กที่ต่อกับไฟบ้านนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งประดิษฐ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจทีเดียว
อืม
นะครับนอกจากนี้นะครับเราก็จะมีนะครับ
ครับแล้วเจ้าวิทยุสื่อสารพวกนี้นะครับมีมีการพัฒนายังไงครับกับทางของทางกลุ่มเนี่ยครับ
ครับก็จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับสำหรับ ในพื้นที่ที่ประสบภัยนะครับ
อืม
ก็เราก็เลยเกิดแนวคิดอีกแนวคิดหนึ่งนะครับในการพัฒนาเป็นสำหรับชาร์จ แบตเตอรี่นะครับของวิทยุสื่อสารนะครับสำหรับหน่วยอาสาสมัครนะครับหรือหน่วยกู้ภัยที่ไปตั้งศูนย์นะครับอยู่ในพื้นที่นะครับซึ่งอาจจะ
อืมครับครับ
มีปัญหาในเรื่องของไม่มีไฟฟ้าเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ ครับนะครับหลักการก็เหมือนเดิมนะครับเรามีแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับเซลล์แสงแสงแสงอาทิตย์นะครับแล้วก็ชาร์จ
อ๋อชาร์จ
แบตเตอรี่นะครับตัวนี้แบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะครับเราก็สามารถที่จะ ชาร์จ ตัววิทยุสื่อสารได้นะครับตัวนี้เราดัดแปลงนะครับเรายังสามารถใช้กับไฟฟ้าไฟบ้านได้เหมือนเดิมนะครับ
อืม อื
สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับแล้วก็เราสามารถที่จะชาร์จกับรถยนต์ถ้าเราอยู่ในรถเราสามารถเสียบ
ครับ ลอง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 เสียบดูนี่ครับจะติดได้ไหม
ครับทีนี้ในส่วนนี้เราก็ดัดแปลงนะครับสามารถ
ลองลองทดสอบสิครับอาจารย์ยังยังไงครับ
ครับในนี้เราก็ดัดแปลงนะครับในส่วนที่เราใช้ เสียบกับรถยนต์
อ่าเป็นที่เหมือนกันที่จุดบุหรี่เลยเอ๊ะแล้วอย่างนี้อย่างนี้จุดจุดในรถมาเสียบที่จุดบุหรี่ในรถยนต์ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเรา ใช่ครับถ้าเกิดเราอยู่ในรถยนต์เราก็สามารถเสียบที่จุดบุหรี่กับรถที่รถยนต์ได้นะครับนี้เราก็สามารถที่จะเสียบชาร์จกับแบตเตอรี่นะครับ
แล้วเสียบยังไงครับ
ครับเราก็ต่อนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เข้ากับแบตเตอรี่เลยนะครับ นะครับ
อ๋อไฟไฟสภาวะการทำงานครับ
ครับผมก็ตอนนี้ก็กำลังชาร์จอยู่นะครับ
ครับครับ
ครับ ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์มากนะครับเพราะว่าในภาวะวิกฤตจริงๆเนี่ยมีการใช้โทรศัพท์กันเยอะนะครับเครือข่ายล่มนะครับไม่สามารถติดต่อได้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้วิทยุสื่อสารนะครับสามารถติดต่อกันได้ครับในหน่วย
อืม
หน่วยกู้ภัยนะครับหรืออาสาสมัครที่เข้าไปทำงานในพื้นที่นะครับ
ครับแล้ว มีอะไรบ้างครับที่ที่ทาง ทาง ครับ มีสิ่งไหนบ้างครับที่ต้องการ รับการช่วยเหลือเนี่ยครับ
ครับก็มีแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือเก่าๆนะครับทุกรุ่นนะครับทุกรุ่นเราก็รับหมดนะครับทุกสภาพนะครับเอามาดูก่อนนะครับเราก็จะมีการตรวจเช็คอีกทีหนึ่งนะครับว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับแล้วก็พวกสายต่อนะครับสายชาร์จโทรศัพท์นะครับเราก็จะทำชุดที่จะเสียบต่อชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับ
อืม นี่ อ๋อ สายสายสายชาร์จโทรศัพท์เก่านี่นะครับ
ใช่ครับใช่ครับมันก็มีมีหลายรุ่นนะครับเราก็รับ
อ๋อมาตัด แล้วก็แบบชาร์จในรถยนต์ด้วย
ทั้งหมด ครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรารับบริจาคมานะครับนอกจากนี้ก็ยังมีพวกสายไฟนะครับแล้วก็สวิตช์นะครับไมโครสวิตช์นะครับไดโอดนะครับหลอด
ครับ สายไฟเล็กๆน้อยๆครับ
แอล อี ดี นะครับ
ครับ
อุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับที่วัสดุทุกชิ้นที่เราใช้ครับมันก็จะมี
กรรไกรไขควงเครื่องมือช่างอะไรใช่ไหมครับรับหมดเลย
ครับเราก็รับรับบริจาคทั้งหมดนะครับที่เข้ามาก็มีพี่น้องเข้ามานะครับ
ครับ
ให้บริจาคมาเนี่ยก็เยอะพอสมควรนะครับนอกจากนี้ก็มีเข้ามาช่วยนะให้ช่วยใช้แรงแรงกายนะครับ
อืมสำคัญเลยครับ
ที่จะเข้ามาทำงานตรงนี้นะครับ ก็หลายๆคนนะครับอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะครับ ครับก็นอกจากนะครับสิ่งของที่ได้รับบริจาคมาแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าแรงกายแรงใจนะครับที่จากพี่น้องทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนโครงการดีๆตรงนี้นะครับเพื่อที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องของเราที่กำลังเดือดร้อนอยู่นะครับก็หญิงก็ขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับครับอันนี้ก็เป็นของที่เราได้รับบริจาคมานะครับในส่วนของวัสดุนอกเหนือจากแผ่นโซลาร์เซลล์เก่านะครับแตกเสียหายนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เก่าแล้วเนี่ยครับเราก็จะมีชุดอุปกรณ์ครับก็มีนะครับส่วนของ
อืม
หลอด แอล อี ดี นะครับ super bright นะครับ ไมโครสวิตช์นะครับ แล้วก็ไดโอดนะครับเต๋าต่อสายไฟนะครับ แล้วก็อลูมิเนียมนะครับเทปอลูมิเนียมนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีพวกตะกั่วบัดกรีนะครับเทปปิดสันหนังสือนะครับที่จะมาตกแต่งงานให้เรียบร้อยนะครับ แล้วนอกจากนี้ก็จะมีในส่วนของอ่ามีกาวนะครับมีกาว
เขาร้อนนะฮะ
กาวร้อนนะครับแล้วก็ซิลิโคนนะครับนอกจากนี้ก็จะมีในส่วนของเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ที่เราต้องใช้ทำงานนะเช่นครีมครีมปากแหลมนะครับครีมปากจิ้งจกนะครับไขควงนะครับเช็คไฟแบบปากแบนนะครับคัตเตอร์นะครับแล้วก็ใบตัดนะครับตัวนี้ก็เป็นใบตัดกระเบื้องหรือใบตัดหินแกรนิตนะครับ แล้วก็พวกปากกาเขียนนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์หลักๆที่ที่เราใช้ทำงานนะครับเป็นเครื่องมือง่ายๆรวมถึงเรื่องของตัวหัวแร้งบัดกรีนะครับที่ใช้งานอยู่นะครับนี่ก็จะเป็น ในส่วนของ
ไฟแช็กเก่า
ไฟแช็กเก่าๆนะครับเอามาใช้นะครับตรงนี้ครับผมสายไฟเก่านะครับที่จะเข้ามาที่ต้องใช้งานอยู่นะครับ
ครับไฟแช็กเก่าก็ใช้ได้ด้วย แล้ว ถ้ามีผู้ที่อยากจะมาร่วมกับโครงการนี้อยากจะมาช่วยทำอยากจะมาบริจาคของอยากจะช่วยสนับสนุนนี่จะจะติดต่อยังไงครับอาจารย์
ครับก็โทรมาที่เบอร์นะครับศูนย์ แปด สี่ เจ็ด ห้า สอง แปด เก้า สี่ เจ็ดนะครับหรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า สาม แปด สาม หนึ่ง เก้านะครับหรือถ้าเกิดจะเดินทางมานะครับก็ต้องเดินทางมาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับตอนนี้เราตั้ง
อืม
ศูนย์นะครับอยู่ที่อาคารบรรยายรวมห้านะครับคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับก็เดินทางมา
ครับบรรยายรวมห้าครับ
ก็รบกวนเช็คเส้นทางนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ภาวะน้ำก็อาจจะไม่แน่นอนนะครับผม
ครับก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับ มาร่วมกันนะครับช่วยพี่น้องของเรานะครับที่ลำบากนะครับเนื่องจากว่าน้ำท่วมนะครับแล้วก็ไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้นะครับอย่างน้อยนะครับ แสงสว่างเพียงเล็กน้อยนะครับก็ทำให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินนะครับแล้วก็ยังสามารถติดต่อสื่อสารได้อีกครับ
รวมเรื่องราวของดีๆ ที่นี่เมืองไทย สิ่งที่มีภาคภูมิใจ ที่นี่เมืองไทย ทุกนิยามของคนไทย ที่นี่เมืองไทย ประทับใจให้จดจำ ที่นี่เมืองไทย